พลโทธวัชชัยแจ้งประจักษ์แม่ทัพน้อยที่สองให้การตรวจเยี่ยมพร้อมมอบของที่ระลึกให้กับชุดช่างของสำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาที่เข้ามาดำเนินการขุดเจาะบ่อบาดาลระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อนำน้ำที่ได้ไปใช้อุปโภคบริโภคในครัวเรือนบ้านพักอาศัยในชุมชนกองทัพน้อยพัฒนาณบริเวณศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กองทัพน้อยที่สอง ทั้งยังจะเอื้อประโยชน์ต่อศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงกองทัพน้อยที่สองที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงอีกด้วย